โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ รีสอร์ทนะครับ อาหารที่สำหรับ พวก แขกมากินนะครับ นี่ก็จะเป็น ผมจะบอกว่า เมื่อก่อนนะ อ่า สี่เดือนที่แล้ว มันไม่เป็นอย่างนี้นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีรูปเดี๋ยวรูปขึ้นมาให้ดู นะเพื่อน มันจะเป็นโขดหินเต็มหมดเลยตรงนี้ มันไม่มีหาดทรายนะครับ โอเคครับผม นี่ครับรีสอร์ทนะครับผม นี่ก็ เป็น buddy ของผมนะครับ ดูนะครับผม สวยงามนะครับ น้ำมันจะไม่ นี่เป็นสวนอาหารข้างบนครับ ขึ้นไปหาข้างบนหน่อยนะเพื่อนนะนิดนึงนะ ลิฟต์แก้วใช้ได้ป่ะมึง นี่ก็จะเป็นสวนอาหารนะครับ กินได้นะครับ นี่ครับ ข้างในก็ได้ครับ สำหรับ คนที่ไม่กินโรงแรม โอ้ มันจะเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยครับผม นี่ครับผม โอ้ โอ้ ถ่าย สี่ เค แต่เครื่องตัด สี่ เค ไม่ได้ เอ้า สู้ๆ อ่ะจะถ่ายเอาไฟไว้ก่อน ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นลิฟต์แก้วนะครับ ภาวนาว่าให้ลิฟต์แก้วใช้ได้ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะข้ามสะพานตรงนู้นไปครับ ลิฟต์แก้ว ภาวนาใช้ได้นะครับผม ที่ทูวันฟับ เฮ้ย เพื่อนใช้ได้ป่ะ โอเค close โอ้ย เอาแล้วครับ จะให้ดูวิวขณะที่ขึ้นลิฟต์ ลิฟต์แก้ว let's go สูงมากครับ อืม เห็นหมดเลย เสียนุ นี่จะเป็นถนน คนเดินครับ เข้าโรงแรมครับ
คนเดินถนน
อืมคนหนึ่ง ผมบอกแล้วว่าสูงจริงครับ มาตรงนี้เหม็นขี้ลิงอีกแล้วว่ะ ลิงเยอะจริงๆครับ ผมบอกได้เลย เนี่ย มันก็มีเรื่องกันเมื่อคืนเนี่ยมันแย่งอาหารกันเนี่ย เดินดีแล้วระวังขี้ลิงนะครับ สูงจริงครับ อืม ทอง ไม่งั้นก็ต้องเอา iPad ไอ้นั่นตัดเพื่อน มันจะยอมให้ตัดปะวะ
เออไอ้ไอ้ออสตัด
ไอ้ออสตัดนะ
ยืมมันตัดหน่อย
มันไม่ยอมหรอก เอาชนชนชนอ่า
เดี๋ยวมีตบให้
เออเก่งเหรอวะ อันนั้นก็เป็นโรงยิมนะครับ โรงยิม ซึ่งตอนนี้โควิดมาเขาก็เลยไม่ให้ใช้งานนะครับ
ครับผมถูกต้องครับ
โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นสปาครับ นวดสปาครับ นี่ครับสปานะครับผม ตรงนู้นก็จะเป็นถนนเนี่ยครับผม เดี๋ยวผมไม่ไปครับผม นี่ทะเบียนรถบ้านเขาครับ ตาโตน เออไม่ใช่นะ ตาเขียว โอ้คนนี้ ฮ่าเดินไป Hello good morning อืมยิ้มหวานเชียว
น่ารัก
ผมก็จะนอนห้องนู้นนะครับ ดู ที่เปิดผ้าม่านอยู่เนี่ย น่ะ เปิดผ้าม่านอยู่ ห้องนู้นเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ ใช่ ห้องนู้นละปุ้ย เฮ้ย โอ้น้อย อันนี้ก็จะเป็น ทางไหนดีเพื่อน ทางนี้วะ
อืมอยากกินมะม่วงอ่ะ
มะม่วง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มะม่วงแก้ว
มะม่วงแก้วเนี่ย
ครับมะม่วงแก้ว
เฮ้ย ที่นี่มีมะม่วงแก้วด้วยวะ
ลิงมันกิน
โอ้จะลิงเยอะขึ้นจริงๆว่ะ ยิงเยอะแบบเยอะมากเลยว่ะ ประชากรมันขยับขยายกันเร็วมากเลย โอ้พิษโควิดนะเพื่อนเนาะ ซบเซาเลยโรงแรมว่ะ
เราพูดได้เหรอ
เออ
แต่เรายังพวกถ่ายมาถ่ายรูปเด็กด้วยกันแล้วยังมีเยอะเลย
เฮ้ย
อ๋อแต่งงานกันนะที่เขาจะแต่งงานก่อน
พรีเวดดิ้งพรีเวดดิ้ง
ครับผม
เออ